สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกับนุชอีกแล้วเด้อค่ะในช่อง Sukanya Pakin มื้อนี้นุชก็สิพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวซี่โครงแกะตุ๋นเส้นเล็กเนาะจ้ะเนาะนุชก็มี พริกจีมานำจ้าทุกคนแล้วก็ผักกะซ้ำนี่ละจ้ะ ไปจ้าทุกคนไปแซ่บๆนำกัน เป็นแกะเนาะจ้ะเนาะแกะตุ๋น ไม่ใช่หมูนะคะ เป็นแกะ อืม อืม นุ่มมาก สีสันแบบ จัดจ้านมาก ไปจ้าทุกคนแซ่บๆกันนะ อืม ตุนมักตุนนึงเลยนี่ <laughs> ยังหยาบอยู่แม่จ้ะทุกคน อืม อร่อยมาก หอมมาก น้ำมันก็อยู่ข้างล่างหมด อู้เส้นเล็ก สุดยอดของความแซ่บ อืม อืม อันนี้ หนูใส่เป็น ซี่โครงแกะ ไอ้ร่มควันเนาะจ้ะเนาะ หนูก็เอามาตุ๋น มาต้มอีก มันจะไม่มีกลิ่น มันไม่กลิ่นของแกะเลยจ้ะหอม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 ร่มควันเนาะจ้ะเนาะแซ่บแซ่บ อืม อืม อืมพริก นึกว่ามันสิบ่เผ็ดเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยเอาบักหลอมาเพิ่ม คราวนี้ก็แบบว่าออกฮ้อนหน้าออกฮ้อนตาแล้วจ้ะทุกคน อืมอืมอยากได้น้ำโค้กเย็นๆหรือเป๊ปซี่เย็นๆเนาะจ้ะเนาะชื่นใจ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก เผ็ดเดือดมาก อืม สุดยอดจ้ะทุกคน แซ่บมาก อืม อืม อ่า สุดยอด กินแบบรวดเร็วมากมื้อนี้ อิ่มแล้วจ้ะทุกคน สุดยอดอีหลีแซ่บ แซ่บถึงทรวงอีหลีมื้อนี้ แบบบักพริกใส่ไปก็ใส่ไปก็ใส่ก็บ่เบิ่งเจ้าของอะเนาะใส่ไปน่ะกินได้บ่ถามเจ้าของกินได้บ่ก่อน ซี่โครงเนาะก็กินไปซีกหนึ่งเนาะจ้ะเนาะกินบ่หมดดอกจ้ะ เพราะว่า มันหลายแรงเนาะจ้ะกินหลายๆมันก็แน่นเนาะจ้ะเนาะเนื้อเนาะจ้ะ ไปแล้วจ้ะทุกคนจั่งใดนุชก็ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะทุกคนเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย